ขอรีวิวสิ่งประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์แรกที่ผมพูดถึง
แค่นี้นะนวล
ก็คือ
ขอบคุณค่ะ
ไม้กระป๋อง สิ่งประดิษฐ์ที่สอง ก็คือนี่ ควิกใบพัด สิ่งประดิษฐ์ที่สาม เบ็ดโคมไฟ สิ่งประดิษฐ์ที่สี่คันคนู สิ่งประดิษฐ์ที่ห้า ไม้กางเขนผมถ่ายผมถ่ายคลิปรีวิวของอะแม่ อาบแล้วเนี่ย อันที่หกลูกคนูถ่ายคลิปรีวิวสิ่งประดิษฐ์อะ
อะไรก็ไม่รู้เลยนี่ งั้นขอให้คุณโชคดี
อันที่เจ็ดกว่าทดลอง ยังมีสิ่งประดิษฐ์อีก ผมจะไม่หยุดรีวิวจนกว่าผู้คนจะชอบ
คุณช่วยไม่ได้หรอก เพราะว่ามันเป็นเรื่องของพวกโรคจิต
สิ่งประดิษฐ์อันต่อไป รอแป๊บหนึ่ง
ถ้าฉันรู้ว่าคุณไปยุ่งกับผู้หญิงแบบนี้ ฉันจะตัดคุณออกไปจากชีวิตฉันทันทีเลย
โอ้คุณไม่ต้องห่วงเลย
ไอสิ่งประดิษฐ์แวนหัวใจแห่งปี
ดี
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้นี้ คุณหมายความว่าคุณตกลงคบกับผมแล้วใช่ไหม อือหือชัดเจนมาก
นี่คุณคิดไปเองหรือเปล่า อะไรนะคะ
เอาสิ่งประดิษฐ์แรก
ไปคนยุโรปอีกแล้วเหรอ
เบ็ดตกปลาช้อน
ไหมนะคะ
สิ่งประดิษฐ์ต่อไป
ก็ใช่นะสิคะ
ลูกตุ้ม
ตั้งแต่คุณพิสุทธิ์แต่งงานกับหนูกั้งนะคะ ดูคุณชายคอสกับทั้งสอง
สิ่งประดิษฐ์สุดท้ายนี่ก็คือ
ความห่วงเลยนะคะเนี่ย
ที่รับลม
ถ้าฝ่ายชายเอาสินสอดไป
รับลมแรงมาก
กันล่ะคะ
มันไม่มีลมลมอ่อนมันก็รับไม่ได้
ฉันน่ะก็พอจะได้ข่าว
และสิ่งประดิษฐ์ที่ผมนำเสนอ
ได้เงินมาจากไหน
นั่นก็คือ
กลัวจะผิดใจกับคุณพวงหยก
อืม
ถ้าคุณไม่จริงใจนะคะ จะได้ข่าวมาจากไหนก็ไม่ต้องกลัวผิดใจ
ไอ้เจ้านี่หน้ากากปลอมตัวกับที่ใส่แควน ที่ปลอมตัวหน้ากากปลอมตัว